สวัสดีครับ วันนี้จะมาวัดแบตรถยนต์นะครับ นี่ เราเคยสงสัยไหมว่าไอ้ตาแมวเนี่ย ที่อยู่กับแบตเนี่ยมันเชื่อถือได้ไหม ของผมเป็น สีเขียวใช่ไหมจุดแดง นี่มันจะมีสัญลักษณ์บอกที่แบตใช่ไหมว่าไฟเต็ม ถ้าเป็นขาวอะ ไฟอ่อนต้องชาร์จนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแบตลูกเนี่ย ค่า CCA มันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ว่าแล้ว สุขภาพแบตจะเป็นยังไง มีอุปกรณ์วัดนะครับ อย่างแรกเลยแล้วก็ ใช้ที่คีบที่แบตไปก่อน วายหลุด นี่อุปกรณ์มันจะขึ้นอุปกรณ์เป็น 12 โวลต์
น้ำแล้วไปไหนคุณนะ
นี่เรากดที่เทสแบต ค่า CCA เราก็กดลงมาใส่ของผมมันเป็น 480 นะครับ ไปสามารถหา search ดูที่ Google ได้ ถ้าใครจำไม่ได้ แล้วก็มันจะตรวจสุขภาพแบตแล้วกด Enter ไป ทดสอบนิดหนึ่งตอนนี้เหลือ 41 กดดูอีกหน้าหนึ่ง อันนี้ก็แบตก็ต้องเปลี่ยนแล้วใกล้ได้เปลี่ยนพอหมดอายุปีหนึ่ง เหลือ 41% ใกล้ได้เปลี่ยนใหม่ แสดงว่าถ้าเราไม่ดูตาแมวถ้าเราไม่มีอุปกรณ์วัดใช่ไหมเราก็ จะไม่รู้นะครับทีนี้มีสูตรไหม อันนี้เป็น เกณฑ์ของแบตของคู่มือนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นแบบค่า CCA ของแบตที่ต่ำที่สุดที่ รถยนต์จะสตาร์ทติด อันนี้ของผมเครื่อง 1,800 นะครับ ค่า CCA มันอยู่ที่325 แสดงอันนี้มาตรฐานก็เป็น3เป็นเครื่อง1,800ก็เป็น234แสดงว่าเหลืออีกประมาณ100 CCA นะครับที่จะใช้งานแบตลูกนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นการวิธีเช็คง่ายๆนะครับ นี่มันมีสูตรให้คำนวณด้วย สมมุติถ้าเราไม่รู้ CCA ของแบตใช่ไหมแล้วก็เอา CC เครื่องยนต์คูณด้วย 0.13 นะครับจะได้เข้ามาเดี๋ยวเราลองคูณดู เครื่อง 1,800 คูณ 0.13 นี่ ได้ตรงกับเมื่อกี้เลยโอเค เป็นการวัดแบตง่ายๆตรวจสอบแบต